ถ้าหากว่าคุณเป็นคนรักภูเขาหรือรักธรรมชาติเนี่ย บอกเลยว่าอุทยานแห่งชาติ Dolomite ที่ประเทศอิตาลี สมควรแก่การเป็นหนึ่งใน bucket list ของคุณเลยล่ะ เพราะที่นี่เป็นสถานที่ตั้งของเทือกเขาหินปูนสวยๆ รูปทรงแปลกๆ กระจายตัวอยู่ตามเทือกเขาแอลป์ถ้ามีใครเล่าให้ฟังว่าไป Dolomite มาแล้วแวะถ่ายรูปตลอดทางเนี่ยก็คือไม่แปลกเลยจริงๆ เพราะที่นี่คือสวยมากทุกกระเบียดนิ้ว มองไปทางไหนก็สวย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราขับรถทริปแล้วเนี่ยคือแวะตลอดทางจริงๆ ทริปนี้เราก็เลยจะพาเพื่อนๆไปแวะจุดเช็คอินต่างๆใน Dolomite กันหลายจุดเลยทีเดียว แล้วก็จะเล่าให้ฟังกันหมดเปลือกเลยว่าเรานอนที่ไหนเดินทางยังไง รวมถึงเรื่องของการเตรียมตัวด้วยนะ ไปดูกันเลย จริงๆ Dolomite ก็เที่ยวไม่ยากนะ เพราะมีที่พักแล้วก็มีรถบัสวิ่งตลอดเส้นทางเลย แต่ว่าอย่างที่บอกไปเราเลือกเช่ารถค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะสะดวกกว่ามาก แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลารอรถด้วย อยากแวะตรงไหนก็ได้แวะ สวยตลอดเส้นทางเลย เรียกว่าฟินสุดๆเลยแหละ โดยเฉพาะถ้ามากัน 4 คนนะ ก็หารกันกำลังดีเลย Dolomite เนี่ยกว้างมากๆ เพราะฉะนั้นเราควรจะวางแผนเที่ยวดีๆเลยแหละ เลือกวิวภูเขาที่ชอบก่อน แล้วก็ค่อยหาที่พักใกล้ๆตรงนั้น เรากางตัวอย่างแผนของเราให้ดูกันเลยดีกว่า จะเห็นว่าเราแบ่งที่เที่ยวออกมาเป็นฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ตรงรูปดาวก็คือภูเขาที่เราเล็งเอาไว้ รูปเตียงก็คือที่พักที่เราเลือกนอนนั่นเอง วิธีการของเราก็คือ เราจะเลือกก่อนเลยว่าวันนี้เราจะเที่ยวที่ไหนบ้างแล้วค่อยมาหาดูที่พักใกล้ๆตรงนั้น จะได้สะดวกเวลาเดินทาง ไม่ต้องกลับไปกลับมา เพราะว่ากว่าจะไปหนึ่งที่แล้วกลับมาก็ใช้เวลานานอยู่เป็นชั่วโมงนะ พอเห็นแบบนี้แล้วก็น่าจะพอ get กันแล้ว ไปลุยกันต่อเลย เริ่มต้นกันที่วอลกาดีนาที่นี่เป็นหุบเขาที่มี landscape เหมาะแก่การเล่นกีฬาทางภูเขามากๆเลย อย่างการปีนเขาแล้วก็เล่นสกี เพราะที่นี่สะดวก มีรถบัส มี cable car แล้วก็ที่พักแล้วก็ร้านอาหารเยอะแยะเลย ส่วนใครที่มีแผนเล่นกีฬาแบบยาวๆไปเลยเนี่ย เขาก็จะมาพักกันที่กระท่อมภูเขาที่เรียกว่า Rifugio เป็นที่พักที่กินสำหรับนักท่องเที่ยวตลอดเส้นทาง แล้วก็มีที่พักที่กินแน่นอนจ้า ไฮไลท์ของจุดชมวิวที่นี่ก็คือ Seceda เป็นภูเขาที่มีรูปทรง slope เป็นเอกลักษณ์มากๆ วิวอลังการเวอร์ อย่างกับฉากในหนังเลยนะ และที่นี่เนี่ยก็ยังสามารถมาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลย
และข้างหลังนี้นะคะก็คือจุดที่เราตั้งใจจะมาดู Seceda นะคะ ก็คือที่ขึ้นกระเช้ามา2ต่อ แล้วก็เดินออกมาอีกหน่อยที่ค่อนข้างเหนื่อย เพื่อจะไม่ได้มาเจอวิวนี้จ้า
ตั๋วไปกลับก็ราคาประมาณ 37 ยูโร หรือประมาณ 1,300 บาทต่อคน คนส่วนใหญ่ก็จะมาขึ้นกระเช้ากันที่เมืองออทิเซ่ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ใกล้ๆนี่แหละ เมืองนี้ก็จะมีทั้งที่พักแล้วก็ร้านอาหารไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวเยอะแยะเลย ที่วอลกาดีนาเนี่ยก็จะมีจุดขึ้นกระเช้าไปชมวิวเนี่ยทั้งหมด 17 จุดเลยนะ ใครที่อยากไปดูจุดชมวิวหลายๆ จุดก็สามารถซื้อ Gardena Card ได้เลย มันก็จะเหมือนเป็น pass ที่เราข้ามไปดูหลายๆ จุดได้ทั้ง 17 จุด เอาเป็นว่าไม่ซ้ำกันเลยแหละ ใช้ได้นาน 3 วันในราคา 85 ยูโรด้วยนะ ก็ถือว่าคุ้มใช้ได้อยู่ แต่สำหรับเราก็ไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้น ก็เลยเลือกขึ้นแค่ที่เดียวก็คือ Seceda นี่แหละ Alta Badia เป็นจุดกึ่งกลางของอุทยานแห่งชาติ Dolomite ที่นี่เนี่ยเขาว่ากันว่าเป็น Holiday for all season เลยนะ ก็คือเที่ยวได้ทุก season หน้าร้อนก็มานอนชิลๆ ส่วนหน้าหนาวก็จะกลายเป็นลานสกียอดนิยมเลยสำหรับเราเราไม่ได้แวะชมวิวขนาดนั้น เราแค่ขับผ่านแล้วก็เห็นบรรยากาศสวยงาม ต้นไม้เขียวๆ คือแค่นี้ก็ได้ความรู้สึกฟินแล้ว
ก็คือตลอดทางมันก็จะมีจุดชมวิวสวยๆให้ถ่ายตลอดทางแล้วก็วันนี้แดดดีมากๆด้วย ไม่หนาวเกินไปเนาะ
ใครที่มีเวลาได้แวะหรือมาพักที่นี่ ยังไงก็คอมเมนต์มาเล่าให้เราฟังด้วยนะ Peitlerkofel เป็นภูเขาแบบ stand alone ตั้งอยู่เด่นมากมาแต่ไกลในเขตเซาท์ติโรนักปีนเขาก็เลยนิยมมาปีนเขากันตรงนี้ เพราะเป็นภูเขาที่ค่อนข้างปีนง่าย แต่ขอย้ำว่าเป็นสำหรับนักปีนเขานะ ไม่ใช่คนทั่วไป และบนยอดเขาเนี่ยก็จะเห็นวิวแบบพาโนรามาเลย ซึ่งสำหรับเราเนี่ยก็คงไม่ใช่สายนักปีนเขาเท่าไหร่ เราก็เลยเลือกมานอนที่พักแถวๆนี้ ชื่อว่าอูเตียเดอบอสซึ่งเป็นโรงแรมที่มีวิวภูเขาลูกเนี้ยอยู่ข้างหลังเลย ขนาดเรามาถึงที่พักช่วงค่ำๆยังได้วิวสวยแบบนี้เลย
สำหรับใครที่แบบไม่อยากไปที่ที่แบบ tourist tourist เนอะอันนี้คือ hidden world เพราะว่าเราผ่านกว่า 10 โค้งยิ่งกว่าไปอีก แต่ว่าสนุกขับรถก็สนุกแล้วก็มาแล้วก็สวยงามมาก แล้วก็อยากให้มาดูให้ทันพระอาทิตย์ตกดินเมื่อกี้เราทันไปแล้วถ่ายไปให้ดู ก็เดี๋ยวลองดูกัน ใครที่อยากจะมาจริงๆเนาะอยากให้เผื่อเวลานิดนึง จะได้มีเวลาแบบ appreciate ธรรมชาติอย่างนี้นานๆเนาะ
เอาเป็นว่าถ้าใครอยากมาแบบที่พักเดียวกับเรา ก็ลองกดเข้าไปดูที่พักอันนี้ได้เลย ไม่ไกลจากที่พักขับรถมาประมาณครึ่งชั่วโมง ก็จะมีโบสถ์เล็กๆที่ชื่อว่าเซนต์จอห์นอินรานุย มีวิวข้างหลังเนี่ย เป็นภูเขาสูงที่ชื่อ Mount Odole โบสถ์เนี้ยจะถูกเรียกว่าเป็น symbol of beauty ของ Dolomite เลยนะ ใครมาก็คือต้องมาแวะถ่ายรูปกันทุกคน ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าไปถ่ายใกล้ๆเนี่ย ก็ต้องเสียค่าเข้านะ คนละ 4 ยูโร ซึ่งเราก็ขอเลือกไม่เข้าไปแล้วกัน เพราะถ่ายแค่ข้างนอกก็สวยพอแล้ว หมดจากที่เที่ยวฝั่งซ้าย เราก็ย้ายมาเที่ยว route ฝั่งขวากันบ้าง ปักหมุดกันที่เมืองคอร์ทีนาเพราะเป็นเมืองที่มีที่พักสวยๆเยอะ แถมอยู่ใกล้กับจุดหมายที่เราจะไปหลายๆที่ด้วย Lake Misurina เป็นทะเลสาบที่อยู่ห่างจากเมืองคอร์ทีนาแค่ 20 นาทีเท่านั้นเอง ขับรถมาง่ายมากๆ แล้วก็เป็นทางผ่านที่จะไปดูเขาอื่นๆด้วย
เที่ยว Dolomite นี่สำคัญมากเรื่องแรกเลย อยากจะแนะนำคือการแต่งตัวเนาะแล้วก็แดดแบบเนี้ยแดดดีก็จริงค่ะ แต่ว่าอุณหภูมิตอนเนี้ยมันก็คือแบบ 3-4 องศา ลมก็ค่อนข้างแรงเนาะคือเตรียมตัวหลาย ๆ situation เนาะแล้วก็สำหรับรองเท้าก็เหมือนกัน อันนี้ก็อยากจะให้เป็น รองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าอะไรที่เดินสะดวก อันนี้เราเลือกใส่แบบข้อสูง เพราะว่าเรากลัวข้อพลิกเนาะ เราเป็นคนข้อพลิกง่าย เพราะว่าเดี๋ยวเดิน hiking อะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่เท่ากัน ก็จะได้ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ
ความเก๋ของ lake อันนี้ก็คือเราจะได้เห็นวิวภูเขาเนี่ยสะท้อนในน้ำทะเลสาบอันนี้เลยนะ ยิ่งถ้าเกิดว่าใครได้มาตอนพระอาทิตย์ตกก็คงจะได้เห็นน้ำฟ้าฟ้าส้มๆ น่าจะสวยน่าดูเลยแหละ ใครที่อยากตื่นมาเปิดม่านตอนเช้าแล้วก็เจอกับวิวว้าวๆก็สามารถมานอนในเมืองนี้ได้เลย เตรซิเมดิลาวาเลโดที่นี่เป็นไฮไลท์ที่สวยมาก แบบว่าเป็นหินยักษ์3ก้อนที่ตั้งเรียงกันอลังการเป๊ะเหมือนอยู่ใน Google เลย แต่คือถ้าเราไปยืนเทียบเนี่ย คือเราก็ตัวเล็กนิดเดียวเท่ามดเลยนะ ที่นี่ตั้งอยู่ใน National Park แล้วก็ไม่ไกลจากเมืองคอร์ทีนาดีแอมเปโซด้วย เดินทางก็เบาๆ 40 นาที
จุดที่เรากำลังจะไปชมนะคะ เรียกว่าไตรซิเม่ก็คือเป็นเขาสามยอด ก็คือน่าจะเคยเห็นกันในตามรูปเนาะว่าเอ้ยมันจะมีเขาอย่างนี้ขึ้นมา ยิ่งจะสวยมากถ้าเกิดว่าถ่ายตอนมีแดด ตอนพระอาทิตย์ขึ้นเช้าๆ หรือว่าตอนพระอาทิตย์ตกอะไรเงี้ยมันก็จะมีแสงสีชมพูผสมกับสีฟ้ามีความแบบ vanilla sky ไม่รู้ว่าเราไปตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
แล้วก็มีร้านอาหารแล้วก็ที่ทำการด้วย มีเส้นทางเดินทางแบบกินลมชมวิวเป็นวงกลมยาวประมาณ 10 กิโล เส้นทางก็ค่อนข้างเดินง่าย แต่อย่างที่บอกอากาศหนาวมากๆ ลมก็แรง เราก็เลยเดินไปได้ไม่ลึกมาก แต่ถ้าใครเป็นสายแกร่งสายฟิตก็สามารถเดินได้เลย เพราะว่าครบรอบเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ 3-4 ชั่วโมงเลยล่ะ ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะ ใครจะมาที่นี่แนะนำให้แต่งตัวทะมัดทะแมงพร้อมลุย แล้วก็ต้องมากับเสื้อหนาวด้วยนะสำคัญมากๆ บอกเลยว่าหนาวเอาเรื่องจริงๆ คอร์ทีนาเนี่ยก็เป็นเมืองที่เหมาะแก่การหาที่พักบริเวณนี้ เพราะก็จะมีหลายเลเวลให้เลือกทั้งแบบถูกแล้วก็แบบประหยัด ส่วนเราเนี่ยก็เลือกพักที่ B&B Hotel Passo 3 Coxy Cortina ซึ่งที่นี่เนี่ยเพราะตั้งอยู่ใกล้กับที่เที่ยวสำคัญสำคัญหลายๆ อันเลย เป็น hotel แบบ modern modern ไม่ใหญ่มาก แต่ก็สะอาดแล้วก็ใหม่มากเลย ถือว่าตอบโจทย์ทีเดียวเพราะว่าราคาไม่แรง ยังมีอีกที่ที่ชื่อว่า Boutique Hotel Villa Blue Cortina อันนี้ก็จะอยู่ใกล้เมืองหน่อย แล้วก็บรรยากาศดี เปิดหน้าต่างมาก็จะเห็นวิวภูเขาสวยๆเลย ออกแนวไม้ๆอบอุ่น แล้วก็มีความ traditional มากกว่า สำหรับใครที่ชอบแนว local local หน่อยก็แนะนำมานี้เลย สำหรับเราแล้วเนี่ย Dolomite เหมาะแก่การมาเที่ยวแบบ road trip สุดๆ ได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติ แล้วก็รับอากาศบริสุทธิ์แบบเต็มปอดไปเลย แต่อยากจะบอกให้เตรียมร่างกายมาให้พร้อมนิดนึงนะ แล้วก็วางแผนมาดีๆ จองที่พักแต่เนิ่นๆ เพราะว่าถ้ามาจองใกล้ๆเนี่ยราคาก็จะแรงไปหน่อย หรือไม่ก็เต็มไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดี รับรองว่าใครที่ชอบแนวธรรมชาติเนี่ยจะต้องหลงรักที่นี่เหมือนพวกเราแน่นอน สำหรับใครที่สนใจทริปนี้ สามารถไปอ่านรีวิวฉบับเต็มได้ที่ gograph.com แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่อง gograph ด้วยนะ